ครับวันนี้มา training งานติดตั้ง ของโรงงานโตโยต้าบ้านโพนะครับ เป็นเครื่อง johnbean รุ่น วี สามพันสี่นะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับลายผลิตนะครับ รถสามารถวิ่งผ่าน ในลายผลิตได้เลยครับอันนี้ ใช้ในโรงงานนะครับ นี่ครับมีรันเวย์นะครับ สามารถวิ่งผ่านได้เลยนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามกล้องนะครับ กล้องซ้ายกล้องขวานะครับแล้วกล้องกินระหว่างกลางนะครับ ก็สนใจก็สอบถามราคากันได้นะครับ ตรงนี้เหมาะกับ ในลายผลิตโรงงานโตโยต้านะครับ นี่นะครับ ใช้งานจริงๆนะครับ ตากล้องวิ่งตาม target เลยนะครับ นี่ครับจุดเด่นของไอ้รุ่นนี้นะครับ ครับรุ่นอาราโก้นะครับ รุ่น วี สามพันสี่ ที่โรงงานโตโยต้าเขาเลือกใช้นะครับ ครับโตโยต้ามาดูเองนะ นี่ครับข้อดีของรุ่นนี้นะครับรุ่น วี สามพันสี่ นะครับ สามารถวิ่งผ่าน อันนี้เหมาะสำหรับลายผลิตนะครับ นี่ครับโตโยต้าเข้ามาดูเองเลยนะครับ